สวัสดีค่ะ วันนี้มะกรูดมาชวนคุยในหัวข้อภาษาแกกับภาษากู หรือภาษาคุณกับภาษาฉันนะคะ หมายความว่าเราควรจะฝึกที่จะพูดภาษาฉัน หรือที่คนสวีเดนเขาเรียกว่า Jag-budskap นะคะ ต้องขออภัยที่ตั้งชื่อไม่สุภาพนะคะ กลอนมันพาไปค่ะ โอเค ภาษาฉันเนี่ยหมายถึงอะไรคะ หมายถึงการใช้คำว่าฉัน แทนคำว่าคุณ การใช้ความรู้สึกของฉันแทนการกระทำของคุณในการสื่อสารนะคะ หรือว่าถ้าเราอยากจะเพิ่มขึ้นไปว่าก็ใช้คำว่าฉันอยากให้จุดๆๆนะคะ อันนี้ยกตัวอย่างเช่นแทนที่จะพูดว่าคุณทำให้ฉันเสียใจ แล้วก็ตัดคำว่าคุณทำให้ออกไปซะ แล้วบอกว่าฉันเสียใจ ก็พอแล้วนะคะ แล้วก็คุณทำให้ฉันโมโห ก็ตัดคำว่าคุณทำให้ออกไปซะ แล้วใช้คำว่าฉัน ซึ่งอันนี้มันต้องฝึก เพราะมันไม่ใช่การสื่อสารอย่างธรรมชาติที่เราเรียนรู้มาตั้งแต่เป็นเด็กนะคะ ฝรั่งเขาก็ต้องฝึกเหมือนกันค่ะ แล้วก็ที่มะกรูดได้ไปรู้เรื่องนี้นะคะ ก็เพราะว่าเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยทำงานที่โรงเรียนประถมที่สวีเดน แล้วเขาก็จะมีงบประมาณให้พนักงานของเขาเนี่ยไปอบรมหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ ก็ไปแล้วได้ประโยชน์มากนะคะ ก็เลยมาเล่าต่อนะคะ ประโยชน์ของการสื่อสารด้วยภาษาฉันเนี่ยคือ 1. ผู้ฟังเนี่ยเขาจะไม่รู้สึกว่าเขาถูกตำหนิ เพราะเราพูดถึงความรู้สึกของเรา ไม่ได้พูดถึงเขาและการกระทำของเขานะคะ ไม่ได้บอกว่าคุณทำให้ฉันเนี่ยนะคะ เพราะว่าธรรมชาติของคนเนี่ยเมื่อถูกตำหนิแล้วนะคะ ใจมันจะกระเพื่อม แล้วมันก็จะรู้สึกขัดแย้ง แล้วมันก็จะหาข้อแก้ตัว แล้วก็จะมีความรู้สึกไม่เป็นมิตรต่อผู้พูดนะคะ แล้วก็ทำให้เขาเสียสมาธิในการที่จะฟังในสิ่งที่เราต้องการจะพูด ประโยชน์ข้อ 2 ก็คือผู้พูดหรือว่าตัวเราเองเนี่ย เมื่อเราสื่อสารด้วยภาษาฉัน เราจะรับผิดชอบต่อความรู้สึกของเราเองว่า เออ ฉันรู้สึกอย่างนี้ ฉันก็บอกความรู้สึกฉันไปก็เท่านั้นนะคะ ซึ่งความรู้สึกเนี่ยมันจะไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะ เมื่อไม่มีถูกไม่มีผิด ก็ไม่ต้องหาแพะมารับนะคะ มารับผิดชอบว่าทำไมฉันถึงรู้สึกอย่างนี้ โอเคนะคะ ยกตัวอย่าง ตัวอย่างนี้จะพูดยากนิดนึงเป็นภาษาสวีเดนเนาะ คือว่าเวลาที่ลูกมะกรูดเขาเขียนข้อความมาหามะกรูดเขาจะเขียนภาษาสวีเดน เพราะเขายังเขียนภาษาไทยไม่ได้นะคะ เขาก็เขียนมา Vad gör du มะกรูดนะคะ แล้วก็เขาถามว่าทำอะไรอยู่นะมะกรูดนะคะ จริงๆเขาไม่ได้ใช้ชื่อมะกรูดเขาใช้ชื่อจริงของแม่ แล้วมะกรูดก็เขียนตอบกลับไปว่า Jag tycker inte om att bli kallad vid namn av mina barn. Jag vill bli kallad mamma. ก็บอกว่า แม่ไม่ชอบ ให้ ลูกๆของแม่นี่เรียกแม่โดยใช้ชื่อของแม่ แม่อยากให้เรียกว่าแม่นะคะ แล้วเขาก็ตอบมา โอเคมัมมะ นะคะ จริงๆอันนี้จะแปลเป็นภาษาไทยยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าภาษาไทยเราไม่มี passive voice คือภาษาไทยเราจะต้อง ไว้อธิบายคราวหลังเนาะ คือในความหมายนี้นะคะ ที่ต้องการจะสื่อก็คือว่า ลูกเขาพูดมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ เขาเรียกชื่อเราว่ามะกรูดอย่างเงี้ย แล้วเราไม่ชอบ ซึ่งจริงๆสำหรับเด็กฝรั่งแล้วมันเป็นเรื่องปกตินะคะ ที่เขาจะ ใช้ชื่อของพ่อของแม่แทนกันใช้คำว่าพ่อหรือแม่นะคะ ไม่ใช่เรื่องแปลก ไม่ใช่เรื่องร้ายแรง แต่เด็กสวีเดนส่วนใหญ่ก็เรียกพ่อเรียกแม่อยู่นะคะ โอเค แต่ฝรั่งบางประเทศเนี่ยนะคะ เป็นเรื่องธรรมดา โอเค แล้วก็ เราก็บอกเข้าไปเฉยๆ เราในถามแม่เนี่ยนะคะ ก็บอกเข้าไปเฉยๆว่าแม่ไม่ชอบนะคะ แล้วแม่เนี่ยอยากจะ ได้รับการเรียกว่าแม่นะคะ คือเราบอกแค่ความรู้สึกของเราไป แล้วก็บอกความต้องการของเรา เราไม่ได้โทษเขาว่าทำไมเป็นเด็กไม่ดีนิสัยไม่ดีไม่มีมารยาทเป็นลูกคนไทยรู้ไหมนู่นนี่นั่นยาวไม่ค่ะไม่นะคะ เราแค่บอกเขาความรู้สึกว่าอันไหนเราชอบ อันไหนเราไม่ชอบ แล้วเราต้องการอะไร นะคะ ซึ่งในความผูกพันของเราเนี่ย ถ้าเขาอยากจะทำให้แม่ดีใจ หรือเขาไม่อยากจะทำสิ่งที่แม่ไม่ชอบ เขาก็คิดของเขาเองนะคะ สรุปเขาก็ตอบมา โอเคมัมมะ ก็จบค่ะ เราไม่ได้ตำหนิไม่ได้อะไรเขา เราแค่บอกความรู้สึกของเรา อันนี้ไม่ใช่กับเด็กอย่างเดียวกับผู้ใหญ่ ถ้าเราทำอย่างนี้ได้มันก็จะดีนะคะ บอกความรู้สึกของเรา นะคะ โอเค แล้วก็เรื่องความชอบไม่ชอบเนี่ยนะคะ คืออันนี้ไม่ได้หมายความว่าตัวเองเลี้ยงลูกดีนะคะ ไม่ใช่เลยค่ะ ยัง งมกันอยู่ค่ะ ยังงมกันอยู่นะคะ ไม่รู้บางทีก็ทำถูกบางทีก็ทำผิด แต่ก็อันไหนที่ทำแล้วเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็เล่านิดนึงนะคะ อย่างเช่นที่บ้านเราเนี่ยจะพูดเรื่องความชอบไม่ชอบนะคะ มะกรูดกับลูกสองคนเนี่ยเราจะมีวงแหวนของเราอันนี้ไม่ได้ถ่ายรูปมานะคะ อันนี้สมมุติให้ดูนะคะ อันนี้คือวงของแม่ อันนี้คือวงของลูกคนโต อันนี้คือวงของลูกคนเล็กนะคะ วงของแม่แม่ก็จะเขียนว่าในวงของแม่เนี่ยแม่ชอบอะไร อันไหนที่ไม่ชอบก็อยู่นอกวงนะคะ แม่ชอบอะไร ของลูกเขาก็เขียนว่าเขาชอบอะไรลูกอีกคน แล้วสิ่งที่ เราสามคนชอบตรงกันจะอยู่ตรงกลาง คือความชอบของเราทั้งสามคนเนี่ยอยู่ตรงกลางที่เรากิจกรรมที่เราทำด้วยกัน ส่วนกิจกรรมที่มีแค่แม่กับลูกคนโตชอบก็จะอยู่ช่วงนี้ที่ วงของเรามา intersect กันเนี่ยนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้ มันก็จะมีสิ่งที่ เขาสองคนชอบตรงกันนะคะ และส่วนที่เขาไม่ชอบเขาก็ไปทำกับคนอื่น อันนี้จะพยายามสอนว่า รับรู้ ยอมรับในความเป็นตัวของตัวเราสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราไม่ชอบแล้วเราก็รับรู้ในความเป็นตัวตนของคนอื่นยอมรับสิ่งที่เขาชอบสิ่งที่เขาไม่ชอบนะคะแล้วอันไหนที่เราชอบตรงกันก็มาทำกิจกรรมร่วมกันอันไหนที่เขาไม่ชอบตรงกับเราเขาอาจจะไปเจอวงของคนอื่นนะคะที่มีช่วงที่ intersect กันได้ ซึ่งมะกรูดก็ไม่รู้ว่าถูกหรือผิดนะคะแต่เราคิดว่าการคิดแบบนี้การสอนลูกแบบนี้เนี่ยมันจะช่วยให้เขาเคารพตัวเขาเองแล้วเขาก็เคารพคนอื่นด้วยแล้วเขาก็ สามารถที่จะเลือกที่จะคบเพื่อนที่ มีความชอบตรงกันกับเขานะคะก็งมๆกันไปอยู่นะคะต่อดีกว่าเนาะ โอเค ยกตัวอย่างเช่นเวลาพูดสื่อสารด้วยภาษาฉันเนี่ยนะคะก็จะบอกลูกว่าแม่ไม่ชอบการรอเวลาที่ต้องรอเนี่ยแม่จะเครียด หรือ แม่ไม่ชอบเสียงดังเวลามีเสียงดังแล้วแม่จะเครียดพอแม่เครียดแม่ก็จะเหนื่อยพอแม่เหนื่อยแม่ก็จะไม่มีแรงเล่นกับลูก นะคะจะพยายามสื่อสารกับเขาอย่างนี้นะคะบอกความต้องการของเราซึ่งเมื่อก่อนมะกรูดไม่เป็นนะคะตอนที่ ปีแรก2ปีแรกที่เป็นแม่คนเนี่ยนะคะ น่าจะถึง3ปีด้วยซ้ำเราจะไม่กล้าพูดคำว่า แม่ไม่ชอบเพราะเราจะมีความรู้สึกว่าเอ้ยคุณเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีสิทธิ์อะไรที่จะมาสั่งคนอื่นให้ทำตามที่คุณชอบหรือไม่ชอบแต่พอหลังๆก็เริ่มเข้าใจว่าจริงๆแล้ว คือ ใช้ความสัมพันธ์ใช้ความรู้สึกของเราสื่อสารจะดีกว่าเนาะดีกว่าว่าเขาไม่ทำกันอย่างนั้นหรอกเขาไม่ทำกันอย่างนี้หรอกอ้าวเขาก็เรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของแม่กับหนูนะคะโอเคยาวเดี๋ยวยาวเรื่องลูกไม่เอาดีกว่ามาต่อเรื่องอื่นนะคะ โอเคหรือเวลาที่เราสื่อสารกับผู้ใหญ่นะคะก็อาจจะยกตัวอย่างเช่นนะคะ ครั้งหนึ่งนะคะมีคนพิเศษเขาไป ต่างจังหวัดเขาไปอยู่บ้านพัก ชนบทที่นี่คนสวีเดนนะคะบ้านอยู่ในเมืองเขาก็มักจะมีบ้านพักตากอากาศที่อยู่ในป่าในเขาแบบ กันดารมากๆนะคะแล้วคนพิเศษของมะกรูดเนี่ยเขาก็ไปพักกับญาติของเขาตรงนี้นะคะแล้วเราก็ส่งข้อความไป มะกรูดอยู่บ้านในเมืองนั่งทำงานคือวันหยุดช่วงนั้นเป็นวันหยุด midsummer เนาะคนสวีเดนเขาก็จะไปพักผ่อนตามชนบทแต่ว่ามะกรูดอยู่บ้านนั่งทำบัญชีนะคะแล้วเราก็อยู่คนเดียวเราก็เหงาเราก็ส่งข้อความไปหาเขาเขาก็ไม่ตอบกลับมา พอเขากลับมาแล้วเราก็บอกนะคะว่าฉันรู้สึกเสียใจที่ฉันส่งข้อความไปแล้วไม่ได้รับการตอบกลับไม่ได้โทษไม่ได้อะไรคะแค่คือบอกความรู้สึกของเราเฉยๆเพราะจริงๆเราต้องการจะสื่อความรู้สึก มันจะโชคดีตรงที่ว่าภาษาสวีเดนและภาษาอังกฤษนะคะมันจะมี passive voice นะคะ ซึ่งมันจะเป็นประโยชน์มากๆเพราะเวลาที่พูดประโยคพวกนี้นะคะมันจะเน้นที่การ ไม่ได้เน้นที่ผู้กระทำนะคะเน้นที่ว่าฉันเนี่ยรู้สึกอย่างนี้อย่างนี้เวลาที่มีการกระทำอย่างนี้อย่างนี้นะคะโอเคแล้วเขาก็ฝ่ายผู้ฟังเขาก็รับฟังความรู้สึกของเราแล้วเขาก็บอกว่าขอโทษที่ทำให้เสียใจแล้วเขาถึงให้คำอธิบายมาว่าทำไมถึงไม่ตอบเพราะเขาอยู่ในป่ามันไม่มีคลื่นโอเคก็จบคือคุยกันที่ความรู้สึกคุยกันที่ ความรู้สึกของฉันนะคะไม่ใช่ ว่าไปโทษเขานะคะ ต่อไปก็คือครั้งนั้นนะคะ ถือว่าโชคดีหน่อยนะคะ ที่ผู้ฟังเขาไม่บอกว่าทีเธอยัง คำนี้เป็นคำอันตรายมากนะคะ ทีเธอยังนะคะ ถ้าสมมุติว่า สื่อสารกันใช่ไหมคะ จะปรับความเข้าใจกันเนี่ย แล้วอีกฝ่ายพูดว่าทีเธอยัง หรือว่าก็ทีมึงน่ะยังอย่างนั้นอย่างนี้ ทีเธอยังอย่างนั้นอย่างนี้ อะไรจะมาโทษฉันก็คือจบนะคะ ถ้า ใครที่จะปรับความเข้าใจกัน แล้ว พูดคำว่าทีเธอยัง นะคะ ทีเธอยังทำอย่างนั้น ทีเธอยังทำอย่างนี้ มันพูดต่อกันไม่ได้แล้วนะคะ สิ่งที่จะต่อก็คือจะเริ่มย้อนอดีตกันแล้วค่ะ จะเริ่มขุดคุยอดีตมา หาข้อผิดพลาดของแต่ละกันมาพูด สรุปแทนที่จะปรับความเข้าใจเคลียร์กันจบ ทะเลาะกันมากกว่าเดิมนะคะ โอเค ให้ระวังคำนี้นะคะ ทีเธอยัง ต่อไปกรณีที่เราเป็นผู้ฟังใช่ไหมคะ เราก็รับฟังความรู้สึกของผู้พูดเขาซะ แล้วก็พยายามเข้าใจความรู้สึกของเขา แล้วก็ถ้าเราเข้าใจแล้วบอกเขาว่าฉันเข้าใจความรู้สึกของเขาเนี่ยก็จะดีมากนะคะ การฝึกเข้าใจความรู้สึกของเขาเนี่ยมันจะมีประโยชน์กับเรานะคะ คือมันทำให้เรามองโลกกว้างขึ้น และมองโลกหลายด้านขึ้น บางทีมะกรูดก็อึ้งนะ เฮ้อ คิดอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ บางทีแบบ พยายามที่จะเข้าใจคนบางคนที่อยู่ใกล้ตัวใช่ไหมคะ แล้วก็อ๋อเขาคิดอย่างนี้กันได้ด้วยเหรอนะคะ พอเขาแบบเล่าให้ฟังว่าเขารู้สึกอย่างนี้ เขาไม่ชอบอย่างนี้ แล้วก็โอ้โห มีด้วยเหรอในโลกนี้ โอเคนะคะ ต่อไปเวลาที่เราฝึกที่จะเข้าใจคนอื่น เวลาฝึกที่จะวางตัวของตัวเองไว้ก่อน ความคุ้นเคยของตัวเองไว้ก่อน แล้ว ลองไปนั่งอยู่ในใจเขาเนี่ย มันจะเป็นการฝึกลดอัตราที่ดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ยกตัวอย่าง จริงๆตัวอย่างนี้ไม่ค่อยอยากจะพูดถึงนะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ร้อนแรงนะคะ ก็คือเมื่อปีก่อนเนี่ยมีคนทำคลิปด่ามะกรูดนะคะ เขาด่าอย่างเดียวไม่พอ เขาด่าแล้วมะกรูดไม่เห็น เขาก็จุดธูปเรียกไปฟังด้วยนะคะ เขาไปเขียนกระทู้ไว้ในห้องใบขับขี่ที่มะกรูดเป็นแอดมินอยู่เนี่ยนะคะ เขียนแล้วมะกรูดไม่เห็นเขาก็แท็กเพื่อที่ให้เราเห็นนะคะ เราจะได้ไปฟังเวลาเขาด่านะคะ จริงๆแล้วอันนี้มีประเด็นอย่างหนึ่งคือว่า เวลาที่มีคนด่ามีคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องไปฟังนะคะ ไม่มีประโยชน์นะคะ คือถ้าเขาด่าเอาความสะใจเนี่ย แต่อันนี้กรณีนี้คือเขาจุดธูป เรียกไปฟังมะกรูดก็ไปฟังนะคะ ก็แล้วเขาใช้ Jag-budskap เขาก็บอกว่าเขาไม่พอใจนะ คือเขาสั่งซื้อหนังสือ แล้วตอนนั้นมะกรูดกำลังจะออกหนังสือเล่มใหม่นะคะ แล้วเขาก็อ่านเล่มเก่า แล้วเขาก็บอกว่ามีเล่มใหม่ทำไมเอาหนังสือเล่มเก่าเนี่ยไปขายให้ลูกค้าเหมือนกับ โกงลูกค้าเอาเปรียบลูกค้าจริงๆมันเป็นความเข้าใจผิดนะคะ คือว่าหนังสือที่เขาซื้อเนี่ยเขาซื้อไปก่อนที่มะกรูดจะออกเล่มใหม่มาน่าจะประมาณหลายเดือนอยู่ค่ะจำไม่ได้ว่ากี่เดือนแล้วเขาซื้อผ่านพ่อค้าคนกลางเขาไม่ได้ซื้อผ่านมะกรูดนะคะบางทีพ่อค้าคนกลางบางเจ้าเนี่ยเขาก็มีหนังสือไปตุนไว้ในสต็อกของเขาเนาะ หรือว่าส่วนใหญ่เขาจะไม่มีหนังสือไปตุนคือสั่งเข้าไปแล้วเขาจะมาสั่งมะกรูดแล้วมะกรูดก็จะส่งหนังสือให้เขาแล้วเขาถึงจะส่งให้ลูกค้าแต่ถ้าลูกค้าที่ติดต่อกับมะกรูดโดยตรงเนี่ยมะกรูดก็จะถามว่ารีบไหมคะถ้าไม่รีบเนี่ยนะคะก็รอก่อนนะคะเพราะกำลังจะออกหนังสือใหม่แต่ถ้ารีบก็เอาเล่มเก่าไปแล้วแต่ลูกค้านะคะ ก็คือจะถามถ้าติดต่อกับมะกรูดโดยตรงเราก็คุยได้แต่ถ้าเขาสั่งจากพ่อค้าคนกลางเราไม่สามารถที่จะไป ส่งข้อความนี้หาทุกคนได้นะคะคือธุรกิจมันก็ต้องดำเนินต่อไปก็คือหนังสือก็ต้องขายแต่ช่วงท้ายๆที่หนังสือชุดเก่าจะหมดเนี่ยมะกรูดจะงดส่งให้พ่อค้าคนกลางนะคะจะไม่ส่งจะเก็บไว้เองนะคะแล้วก็ลูกค้าเขาก็จะติดต่อมาที่มะกรูดโดยตรงเพราะเขาหาซื้อที่อื่นไม่ได้ก็ติดต่อมาโดยตรงแล้วก็จะเก็บหนังสือที่เหลืออยู่น้อยเนี่ยไว้ให้คนที่เขารีบจริงๆนะคะบางช่วงนะคะที่หนังสือขาดตลาดเนี่ยคือต้องจัดสรรจัดคิวให้เลยนะคะว่าขอลัดคิวขอลูกค้าคนนี้ว่าเอาลัดคิวให้คนนั้นก่อนได้ไหมเพราะเขารีบจะต้องใช้หนังสืออะไรอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นไม่ได้มีเจตนาที่จะเอาหนังสือเก่าขายให้ลูกค้านะคะ คือทำมา8ปีแล้วเนาะทำหนังสือเนี่ย โอเคก็คือสรุปเป็นความเข้าใจผิดกันนะคะเขาสั่งหนังสือจากที่อื่นแล้วเขาก็สั่งก่อนที่หนังสือใหม่จะออกประมาณหลายเดือนเหมือนกันจำไม่ได้นะคะ ก็สรุปเขาก็บอกเขาไม่พอใจซึ่งตอนนั้นมะกรูดก็ฟังแล้วก็เราก็เข้าใจเขานะว่าถ้าเป็นเราเราก็โกรธนะคะถ้ายังไม่ได้รับคำอธิบายอย่างเงี้ยค่ะก็โอเคเข้าใจเขาก็บอกเขาว่าเข้าใจแล้วก็ขอโทษที่ทำให้เขาโกรธแล้วก็อธิบายเหตุผลไปนะคะ แล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยมะกรูดจะพยายามไม่พูดถึงพ่อค้าคนกลางเนาะเพราะเขาก็คือผู้มีบุญคุณกับเราถ้าเราจะมาเน้นโปรโมทหนังสือของเราว่าซื้อจากมะกรูดโดยตรงมันจะถูกกว่ามันจะได้เร็วกว่าอะไรเงี้ยค่ะคือมันไม่ใช่นะคะก็จะไม่พูดนะคะ เพราะว่าพ่อค้าคนกลางเขาก็เป็นผู้มีพระคุณกับเราถ้าไม่มีเขา ยอดขายแล้วก็ลดเนาะโอเคนะคะต่อมา ก็อาจจะมีคนสงสัยว่าโอ้คิดได้อย่างนี้ทำคลิปอย่างนี้แสดงว่าไม่เคยโกรธใครละสิ จริงๆโกรธค่ะโกรธนะคะ ก็คือว่า เวลาเราโกรธเนี่ยเราก็ถามตัวเองนะคะว่า เรื่อง ที่เป็นอยู่นั้นน่ะมันสำคัญไหมแล้วคนคนนั้นน่ะคู่กรณีเนี่ยสำคัญสำหรับเราไหมนะคะคำว่าสำคัญเนี่ยไม่ใช่หมายถึงว่าเป็นคนใหญ่คนโตเป็นอะไรนี่นะคะ หมายถึงว่าเขามีความสำคัญต่อ ความรู้สึกของเราไหมนะคะต่อการดำรงชีวิตของเราไหมถ้าเป็นเรื่องที่สำคัญหรือเป็นคนสำคัญเราก็คุยกับเขานะคะ เวลาคุยก็ใช้ Jag-budskap นะคะสื่อสารจากความรู้สึกของเรามุมมองของเรานะคะ ถ้าเป็นเรื่องที่ไม่สำคัญคนไม่สำคัญก็ปล่อยไปนะคะ มาดูใจตัวเองก็พอนะคะ อย่างบางทีการทำคลิปอย่างนี้นะคะ มันก็จะมีคอมเมนต์ ซึ่งคอมเมนต์บางอย่างก็ชม บางอย่างก็ติ แล้วก็ฟังแล้วก็มาดูใจของเรา แล้วก็พยายามมองจากมุมมองของเขานะคะ แล้วเราจะลดความเป็นอัตตาได้มาก หรือถึงลดไม่ได้แล้วก็จะเห็นอัตตาของเรามันเพิ่ม พองบ้าง ยุบบ้างนะคะ ก็ดีมีประโยชน์ค่ะ แล้วก็สมมุติว่าเรื่องที่เราอยากจะปล่อยเนี่ยนะคะ ถ้าเราปล่อยไม่ได้นะคะ ก็พยายามคิดจนให้เราปล่อยได้ ก็พยายามคิดอย่างนี้นะคะว่าคนที่เขามีความสุขเนี่ย เขาจะไม่ทำให้คนอื่นทุกข์ อันนี้เป็นสิ่งที่มะกรูดเชื่อนะคะ ว่าคนที่เขามีความสุข เขาจะไม่ทำให้คนอื่นทุกข์นะคะ ก็ยังไงก็ขอแบ่งปันความรู้สึกดีๆ ให้กับผู้ฟังทุกคนนะคะ พบกันใหม่ที่ช่อง YouTube ของมะกรูดนะคะ หรือที่ Facebook ก็ได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ